เอ พี Honda จุดพลังฝันให้เยาวชนไทย เติบโตสู่การเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพ ผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและจังหวัดบุรีรัมย์ กับการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง Honda Eco Mileage Challenge ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโอกาสให้เยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในสายอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ได้แสดงความสามารถในการออกแบบและประดิษฐ์ยานพาหนะที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากที่สุด ภายใต้โจทย์สุดท้าทาย น้ำมัน หนึ่ง ลิตรจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ท้าพิสูจน์ผ่านการสัมผัสประสบการณ์จริงในสนามระดับโลกที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับการแข่งขันรถประหยัดเชื้อเพลิง Honda Eco Mileage Challenge จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประกอบด้วยประเภทรถประดิษฐ์ และประเภทรถตลาด โดยในประเภทรถประดิษฐ์จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน ได้แก่ระดับอาชีวศึกษา ระดับอุดมศึกษา และระดับประชาชนทั่วไป กำหนดกติกาให้รถทุกคันใช้ตัวถังที่มาจากการประดิษฐ์ขึ้นเองเท่านั้น และติดตั้งเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ทาง Honda ให้การสนับสนุน ส่วนในด้านประเภทรถตลาดนั้น จะเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปเข้าแข่งขันได้ โดยใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Honda Super Cub Honda ซี แซด ไอ และ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ โดยสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ตามกติกาที่กำหนดเอาไว้และลงแข่งขันโดยใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ใช้ความเร็วเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการวัดค่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น จะคำนวณจากน้ำหนักของน้ำมันที่ใช้ไปในระหว่างการแข่งขัน ทีมที่มีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ผลปรากฏว่าทีมนายฮ้อยทมิน จากวิทยาลัยเทคนิคสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร ทำสถิติวิ่งได้ สองพันสองร้อยสี่สิบสองจุดหกห้า กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตร ด้วยความเร็วเฉลี่ย สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คว้ารางวัลชนะเลิศรถประเภทประดิษฐ์ พร้อมรับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีไปครอง
การแข่งขันประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบสาม นะครับ การแข่งขันนี่นะครับ ไม่ใช่ การแข่งขันที่ว่า คุณ หรือผมจะชนะ มันไม่มีคำนี้ มันคือคำว่าเรานะครับ ให้รู้จักว่าการสามัคคี ก่อนอื่นต้องสามัคคีกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขี่ ช่าง ช่างนี่ยังมีช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ต้องมีอาจารย์โค้ชที่แนะนำให้ทุกคนเนี่ย ทำตาม ที่เราได้ซ้อมตกลงกันมาเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เริ่มจุดในสังคมนะครับการทำงานร่วมกันความสามัคคีจะทำให้ไปสู่ความสำเร็จและต้องการอย่างนี้แหละครับที่ให้เด็กๆนี่รู้แล้วว่า ไม่มีคุณไม่มีผมมีแต่เราเนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Honda เน้นนะครับให้ว่า มีจุดประสงค์ที่ดีที่สุดนะครับก็ สิ่งที่เราลงทุนไป ยี่สิบสาม ปีเนี่ยครับ การที่ feedback นะครับกลับมานะครับโอ้โหมันเป็นเกินกว่าที่เราคาดหมายนะครับน้องๆนี่ครับที่จบนี่นะครับก็ไปสามารถไปเป็นครูนะครับแล้วก็สามารถที่ไปทำงานตามร้านของ dealer เราต่างๆได้โดยโครงการที่เราได้มีหนึ่งร้านสร้างสรรค์หนึ่งสถาบันสร้างสังคมนี่นะครับที่เข้าไปนี่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Honda ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะครับแต่หวังว่า เราได้เผยแพร่ เทคโนโลยีไปแล้วน้องๆเขาไปต่อยอดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากกว่าว่าคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับถ้าเขามีโอกาสนะครับเราได้นำโอกาสมาแล้วน้องๆจะต้องต่อยอดไปเขาจะก้าวไกลไปถึงทางไหนก็อยู่ที่ พรสวรรค์และก็พรแสวงของแต่ละคนครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรมการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง Honda Eco Mileage Challenge สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้าอีโคโนไทย ดอท คอม ครับ